สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่อง NKP Channel นะครับวันนี้พบกันอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้เราจะมาทดสอบนะครับว่าฟิล์มกระจกกันรอยโทรศัพท์เนี่ยราคา 59 บาทเนี่ยมันจะสามารถใช้งานได้จริงไหมนะครับเพราะปกติเนี่ยเราออกไปติดร้านตู้หรือว่าร้านทั่วไปนะครับก็จะมีอย่างต่ำก็จะมี 100ถึง150 บาท เดี๋ยววันนี้เราลองสั่ง Shopee มานะครับราคา 59 บาท ส่งฟรีด้วยเดี๋ยวมาลองติดดูว่ามันจะสามารถใช้งานได้จริงไหมและคุณภาพมันจะเป็นยังไง ถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวไปเริ่มติดกันได้เลยครับไป ก็เดี๋ยวมาแกะดูข้างในของตัวฟิล์มกันนะครับ ว่าเขาให้อะไรมาบ้างนะครับ ฟิล์มที่เราจะติดนั้นจะติดกับ Galaxy M32 นะครับที่เราเพิ่งซื้อมาใหม่นะครับสำหรับ Galaxy M32 นะครับก็ผมทำการพรีวิวแล้วก็แกะกล่องไปแล้ว สามารถคลิกดูได้เลยนะครับ ตามลิงก์ที่ผมแนบไว้ให้ โอเค เดี๋ยวมาดูด้านในกันนะครับ ก็มีอะไรบ้าง โอเค มีเท่านี้นะครับ มีอุปกรณ์การติดนะครับ แล้วก็มีตัวฟิล์มนะครับ ตัวนี้ตัวฟิล์ม ฟิล์มก็หน้าตาแบบนี้ โอเค แล้วก็อุปกรณ์ด้านใน เดี๋ยวแกะดูก่อน มีอะไรให้บ้าง ด้านในก็จะมีกระดาษทำความสะอาดนะครับ แบบเปียกและแบบแห้งนะครับ เวทและได แล้วก็สติกเกอร์ในการดึงฝุ่น มีแค่นี้นะครับ ผ้าไมโครไฟเบอร์ไม่มีด้วย โอเค ก็อุปกรณ์พร้อมแล้วเริ่มติดได้เลย เดี๋ยวเรามาเริ่มติดกันเลยนะครับผม ก็อย่างแรกก็ทำความสะอาดหน้าจอก่อนนะครับ โดยเราจะใช้กระดาษแบบเปียกนะครับ นี่นะครับที่เขียนว่า wet wipe ลอกออกนะครับ ก็ใช้ตัวนี้เช็ดทำความสะอาดหน้าจอ ค่อยๆเช็ดนะครับผม พยายามอย่าให้ตัวน้ำนะครับ โดนพวกลำโพงนะครับ เดี๋ยวมันจะเข้าไปทำให้ลำโพงมีปัญหานะครับ ค่อยเช็ดนะครับ โอเค เมื่อเช็ดเสร็จนะครับ ก็ใช้กระดาษแบบแห้งนะครับผม ที่เขียนว่า dry wipe ตัวนี้นะครับ เช็ดทำความสะอาดอีกทีถ้ายังมีฝุ่นติดอยู่ ใช้สติกเกอร์ตัวนี้ที่เขาให้มานะครับ ในการดึงพวกเศษฝุ่นเศษอะไรออกนะครับ ตัวฝุ่นนี้จะเป็นตัวเป็นปัญหานะครับ พอเวลาเราติดไปแล้วมีฝุ่นเนี่ยจะทำให้แบบฟิล์มเราไม่เรียบเนียนนะครับ อีกอย่างคือเศษฝุ่นเนี่ยถ้ามันฝังอยู่ในหน้าจอเรานานๆนะครับ มันจะอาจทำให้มันเกิดรอยกับหน้าจอเราได้นะครับ เพราะว่ามันเกิดช่องว่างระหว่างฟิล์มนะครับผม โอเค ก็ทำความสะอาดฝุ่นเรียบร้อย ก็เข้ามาดูใกล้ๆนะครับ เรียบร้อยหรือยัง โอเค เมื่อเรียบร้อยแล้วต่อไปก็ทำการติดฟิล์มได้เลยนะครับ นี่นะครับฟิล์มของเรา ก็ลอกออกแล้วก็เริ่มติดเลยครับ นี่นะครับ การติดก็ทำการเล็งก่อนนะครับ ทำการเล็งตัวกล้องนะครับผมให้ตรง แล้วก็บริเวณด้านข้าง แนวด้านข้างก็ดูให้ตรงนะครับ
Okay.
บริเวณลำโพงสนทนาเนี่ยเป็นตัวที่เราต้องดูเป็นพิเศษนะครับ โอเค ลองดูนะครับ ค่อยๆรีดนะครับผม รีดมาเรื่อยๆรีดจากตรงกลางออกด้านข้างนะครับ นี่นะครับ จริงๆเขาสมควรมีตัวรีดให้เรานะครับ ถ้าไม่มีแล้วก็เตรียมผ้านะครับไมโครไฟเบอร์มาเองก็ได้นะครับ ค่อยๆรีดไป อันนี้ผมมีผ้าไมโครไฟเบอร์อยู่แล้ว รีดฟองอากาศอะไรให้เรียบร้อย นี่ครับบริเวณด้านข้างเนี่ยที่จะมีปัญหา ต้องไล่ให้หมดนะ บริเวณนี้ นะครับ เพื่อนๆก็สังเกตดูว่าพอติดไปแล้วนะครับ มีบริเวณไหนที่มีฟองอากาศอยู่ไหม หรือมีฝุ่นอยู่ไหม ตอนนี้ยังพอสามารถ ยกขึ้นแล้วก็แก้ไขได้นะครับ
Okay.
นี่เราก็ดูกันแบบละเอียดนะครับ ลองดู โอเค พอดูเรียบร้อยนะครับ ก็ไม่มีอะไรที่แบบ มีปัญหาเลยนะครับ ติดมาก็เรียบร้อยนะครับโอเค พอติดเสร็จนะครับ เดี๋ยวเรามาดูคุณภาพมันก่อนนะครับ ว่าฟิล์ม 59 บาทเนี่ยมันใช้งานได้ดีแค่ไหน แล้วก็ลื่นไหลแค่ไหนนะครับ โอเค การใช้งานนะครับ ลื่นไหลไหม จอนี้เป็นจอ 90 เฮิร์ตซ์นะครับ พอติดฟิล์มไปก็โอ้โห การใช้งานก็ถือว่า สวยเลยนะครับ สีสันหน้าจอก็สวยงาม ระดับการทัชนะครับ ก็อยู่ในระดับที่ถือว่าใช้ได้นะครับ ไม่ได้ดีมากนะครับ ก็ยังพอใช้งานได้ลื่นๆ ป้องกันการกระแทกได้นะครับ ป้องกันรอยขีดข่วนได้สำหรับราคา 59 บาทนะครับ ใช้งานได้ดีเลยนะครับ คุ้มค่าคุ้มราคามาก นี่ครับ การใช้งานเว็บอะไรอย่างนี้ก็ใช้งานได้ นี่นะครับ 90 เฮิร์ตซ์ลื่นๆ ไม่มีปัญหาอะไร นะครับ แล้วก็พวกแถบด้านข้าง ผมตั้งตัวแถบ cursor ไว้ด้านข้างเนี่ย พอติดฟิล์มไปก็ยังใช้งานได้ปกตินะ โอเค เพิ่มลดเสียง ก็ใช้ได้นะครับ ถือว่าโอเคเลย ก็สรุปนะครับสำหรับฟิล์ม 59 บาทนะครับ ที่เราซื้อมาตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้ description ท่านใดสนใจก็ลองไปเลือกซื้อเลือกหากันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็สรุปว่าฟิล์ม 59 บาท สามารถใช้งานได้ดีเลยนะครับ ราคาถูกติดง่ายด้วย ถ้าใครที่ยังติดไม่แม่นนะครับ ก็สั่งมาสัก 2 ชุดก็ได้นะครับ ประมาณ100เดียว กันเสียนะครับผม ถ้าติดอันแรกไม่ดีหรือว่าไม่เนียนก็เอาอีกอันนึงนะครับ ที่เป็นสำรองมาติดใหม่ได้นะครับ เพราะราคาไม่แพงมากสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ท่านใดที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ